อีจิม เอ้ากูนึกว่าอยู่หน้าบ้านมึงนั่งอยู่นี่เออเออกูถูกร้ายดิ อีจิม
ปืนตัวอะไรเบียด
กูโทรมาหามึงกี่ไร่แล้วกูโทรมามึงไม่รับเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เอาแล้วกูโทรมายืมตังค์มึงอะ กูโทรมึงไม่รับมึงไม่รับมึงโรเลยชาย มึงทีหลังมึงต้องรับกันเลยกูเดือดร้อนมึงก็โรอยู่
กูยังปีไม่อยู่เลยเพื่อน
เออมึงรับปากกูตั้งแต่ปีแล้วหนูว่ามึงให้มึงให้กูตังอะที่กูโทรมายืมเงินมึงโรไหมเออ กูไล่เรื่องเนี่ยหนูข้าวโทงข้าวสารไรหนุกโรงโรงโรงเรียนโรงเรียนเปิดทงเปิดทม ขาดเสื้อขาดผ้าเต็มไปหมดดูถ้ามึงลำปากว่ามึงให้กูยืม มึงให้กูยืมแล้วมึงก็ มึงก็ต้องมึงก็ต้องหาอะไรสิ
กูห้ามไม่ทันเลยกูก็ไม่มีกูก็ชอดเหมือนนี่ไม่รู้เอาไหนเบียร์ เออใจใจมาก มึงไปยืมใครก่อนไม่ได้หรือ
โอ้ยืมไม่ได้
เบียร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กูมึงมึงหลับปากกูไว้แล้วมึงหลับปากกูตั้งแต่ปีแล้วหนูว่ามึงว่ากูว่ามึงให้กูยืมว่ะมึงให้กูยืมว่ะเออเออเออมึงโลยายมึงให้กูยืมนี่ มึงก็ต้องห้ามาเลยมึงก็ต้องเตรียมไปมึงรู้ว่ากูลำบากรู้ว่ากูเดือดร้อนรู้ว่ากูต้องมายืมกูมายืมเลยต้องมึงก็ต้องหาเตรียมมาให้กูก็ได้เลย มึงจะพัดป่ะนี่มันไม่ได้เลยจิ
มึงมึงไม่เยี่ยมาตัวขาติดมึงมายืมจ้ะ
เออ
เออเออมึงมายืมมาแล้วถึงเดี๋ยวตากูต้องหาก่อนเลยแล้วกูเอาไหนอ่ะกูไม่มีบ้าง
มึงรู้ไหมว่ากูเดือดร้อนนั่นไง ขาดตรงขาดเทอมหลวกูหา ถ้ามึงหลับปากเลยถ้ามึงทำไม่ได้มึงต้องไปหามาเลยตรงไหนไหนก็มึงต้องไปหามาให้กูให้ได้ มึงหลับปากกูไว้แล้ว มึงเข้าใจกูไหมจิมเข้าใจไหม เออกูต้องจ่ายต้องจ่ายต้องกินต้องจ่ายต้องจ่ายอ่ะ
แล้วแล้วมึงเออมึงมึงไปยืมใครก่อนไม่ได้คนเอิญนั่น
เออ ไม่ยืมยืมไม่ได้กูยืมมึงไปแล้ว กูยืมมึงไปเสร็จแล้วยืมตั้งแต่ปีแล้วนู่นเออถ้ามึงก็ต้องดิ้นรนเลยมึงต้องดิ้นรนเลยกับกูยืมตังค์มึงอะเห็นอะมึงต้องดิ้นรน
ไม่กูชอดกันแล้วพอดีไม่ค่อยมีเลยถึงป่านนี้มัน กูต้องหาขอลาวเลยกูต้องไปดิ้นรนไปหามาแต่ไหนลาวเลย
เออกับมึงต้องหาเลยมึงไปหามาเลยเออมึงต้องรู้อยู่มึงก็รู้เลยยายว่ากูที่ยืมตังค์กันกูยืมตังค์นี่มึงก็ต้องไปหามา มึงต้องดิ้นรนมานั่นเลย
ถึงถึง
อย่าไล่วันแรงนะถึงอย่าไล่วันแรง
ถึงถึงถึงคนเอิญนี่ไม่บ้านเผื่อนได้ของมึงนี่คนเอิญนี่ไม่ยืมใครก่อนไม่ได้แล้ววะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูต้องมาตั้งใจมาที่มึงนี่แหละ เออ ตั้งใจมาที่มึงแล้วมึงอย่าไล่วันแรงแต่อย่าไล่วันแรง
คือคือคือนี่มึงมายืมใช่ไหม
กูมายืมเลย
มึงมายืมตั้งนี้กูต้องให้ใช่ไหม
จ่าย จริงๆกูโทรมาไล่วันแล้วนู่มึงก็ทุกคนเตรียมเตรียมพร้อมมาแล้ว
เออ กูกูมีความรู้ กูมีความรู้สึกกับมึงมึงมาทวงขาติดแต่ไม่อยากกับทวงขาติดนี่มายืมนะ
ไม่ไม่ไม่เออกูมายืม มึงดิ้นรนนี้ตาไล่วันแล้ววัน ไล่วันแล้ววัน ถึงกูไม่ใช่อยากมาบ่อยๆเข้าใจไหมมึงแคบๆอ่ะ
ถ้าถ้าถ้ากูมีกูให้จริงไงเพื่อนกูมีกูให้กูกูกูไม่เคยเป็นนุ่มนี่กูมีให้ทันทีจริงไงแล้วแต่ว่า
เออเออเออ
เฮ้ยตั้งแต่ปีไม่มานี่จ่ายจ่ายไล่ยางเมื่อไงตึง
การนั้นแหละกันมึงดับปากกูแล้วมึงก็รู้ว่ากูเดือดร้อน กูไม่เดือดร้อนกูไม่ยืมหรอกถึงกูเดือดร้อนเนี่ยมึงก็ต้องเตรียมเลย มึงตังมึงต้องห้าวายเลยมึงรู้ว่ากูโทรยืมตังเลยว่ะเออ เออมึงต้องคิดได้ได้เลยมึงคิดได้ได้จิมึงคิดได้ดีๆตรงนี้มันไล่วันแล้วมันไล่วันแล้วชิม ไล่วันแล้วอ่ะเออข้ามปีแล้ว ถึงมึงทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะจิมไม่ถูกต้องเลย มึงก็รู้ว่ากูเดือดร้อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้กูให้ได้ปะนั้น
เออเออ
เออกูให้ต่อต่อต่อเช้ามาเลยนะ
เออต่อเช้านะต่อ
ต่อต่อเช้ามามามา
ต่อต่อเช้ามึงมึงมึงรับสายโทรศัพท์กูกันโทรศัพท์โทรศัพท์นะ
เออเดี๋ยวพยายามมา ต่อต่อเช้าก็มาเลยนะ
เออขาโทรศัพท์กูก็ตั้งหลายบาทเลยจิมโทรมาหามึงนะมึงรู้ไหมกูเดือดร้อนนั่นไหนมึงต้องดิ้นรนนิดเออ
เออเออเออเดี๋ยวต่อเช้ากูลองห้าเลยนะ
โอเคนะ เดี๋ยวต่อเช้ากูมาไม่ลาว
เออ
เออเออ นะเออเอออย่าไล่วันแรงอย่าไล่วันแรง
เออเออเออได้ได้ อ่า
นะอย่าไล่วันแรงนะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเช้าเดี๋ยวกูมาเอิ้นดีกว่าลาว
เออ มันมาทวงขาติดเลยแต่มันมายืม